เฮ้ยหิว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 อีกแล้วอ่ะ
มีอะไรกินบ้างอะแถวเนี้ย
แถวนี้ไม่มีอะไรกินแต่ว่าเขาให้แย่งเพื่อนกินนะ
อ้าวเฮ้ย <laughs> แล้วเพื่อนจะกินเราแม่ดูดิ
เดี๋ยวอันนี้ไม่ใช่อันนี้เพื่อนตัวจริง
อุ้ยดูสิมีโรงเรียนด้วย
โรงเรียนอนุบาลเหรอ
หมาโรงเรียนอนุบาลบันบัน
ว่าต้องเป็นเจ้ามาสคอตในโรงเรียนอนุบาล Garten of Banban แน่ๆเลย
เฮ้ยอ้อมดูดิมีห้องเด็กดื้อด้วยอ่ะอ้อมไปขังได้ปะ
อย่าเพิ่งขังกำลังหิวข้าวหิวข้าวหิวข้าวหาข้าวกินก่อน
ไหนแถวนี้มีอะไรกินบ้างอ่ะ
มีอะไรกินบ้างเนี่ย
กำลังหิวเลย
ยังไม่มีของให้ขโมยเลยเห็นดูดิ
เฮ้ยนั่นไงใครกำลังกินอะไรอยู่นะ
อ๋อ บันบาลีน่า
ว้าว
กำลังกินสปาเกตตี้อยู่เลยชูยับ
อ้อหอยอ้าวเฮ้ย <laughs> ไปแล้ว
ขอเปิดก่อนนะเปิดพิสดารก่อน
แย่งเขากินไม่แบ่งใคร
ว้าว ว้าวว้าวว้าวมันตามมามันตามมามันกดมันกด
ระวังนะอ้อมมันมาดีน่าตามมาแล้ว
มันกดอย่าเลย โมโหหิวโมโหหิว
โอ้ยกองทัพผู้หิวโหย
มาแล้วมาแล้ว มาตัวใหม่แล้วไม่ใช่ Rainbow Friends
เฮ้ยสนามเด็กเล่นเหรอ
บันบาลีน่า วิสนามเด็กเล่นเจอเหยื่อแล้ว
โอ้โหแจ็คพอตเลย
กำลังกินอยู่เลยโอ้ยเจ้านกอภิราบเบิร์ด โอ
มันตามอ้อม้มากันแล้วนะ
ย ภาพซ่าแล้ว
เร็วเข้าเร็วเข้า
ทำไงดีทำไงดีไปทางไหนดีอ่ะไป safe zone เหรอ
safe zone เหรอเอาเยอะๆดิ
โอ้ยกลางคืนแล้วนะบอกว่าห้ามขโมยอาหารตอนกลางคืน
โอ้โหดูสองคนนั้นดิเขาตามมาแล้วอ่ะ
มันเดินช้าช้าแต่ว่า skill มันมาแล้ว
เดี๋ยวเขาก็จะเร็วนี่แหละ
damage มันมาแล้วเราจะวิ่งช้าลง
<laughs> ไม่น่ารอดนะ
ทำไงดีอะพี่เคนยังไม่หมดเลยบันบันขอหน่อยนะ
เฮ้ยเจ้ามันบันเอาเฮ้ย
อุ้ยจัมเบอร์จอร์ด
โอ้โหครบเลย <laughs> ไปเร็วอ้อม
จัมเบอร์จอร์ดไม่กินผักแล้วหรอ
โอ้โหเขาจะตามไปกินอ้อมกันใหญ่แล้วดูดิ
ไม่ให้กินหรอกเขาจะกินหมดคนเดียว4 จานรวดนี่แหละ
ไอ้ตอนนี้เขาไม่กินกันแล้วผักนะเขาจะกินสปาเกตตี้
ถึงแล้วถึงแล้ว อุ้ยพี่เคนเขากินหมด4 ชามคนเดียวเลยอ่ะ
โอ้โหไม่แบ่งใครเลยอ้อมน้ำหนักขึ้นแน่เลยงานนี้
กินไม่แบ่งระวังติดคอนะไปเร็วไปเร็วเขาเห็นมันมีสปาเกตตี้อยู่ข้างหน้านี่แหละอุ้ยนั่นไงพี่เคนสตีมเจ้าฟินอ้าว
เจ้าแมงกะพรุนน้อย
ไปซะละ
อ้าวไม่ทันดูหน้าเลย
ไม่เป็นไรเขารีใหม่ละนั่นไงกัปตันฟริลเดอร์อุ้ยกินน่ากินจุงเบย
โอ้โหดูครับกินยิ้มแป้นเลยทางอร่อยนะอ้าวเฮ้ย
กินไม่แบ่งโมโหไอ้จะเอาของฉันไปไหนเอาของฉันขึ้นมานะ
ขโมยของเขากินอีกแล้ว
ฉันเพิ่งกินไปได้คำสองคำเองนะ
ที่เหลือเดี๋ยวเรากินให้เองนะ
นั่นไงบานบาลีน่านั่งกินอยู่ที่เดิมเหรอชูยับ
นายเขาอุตส่าห์แอบมากินคนเดียวนะอ้อม
เอ้ยกินคนเดียวได้ไงล่ะมันต้องแบ่งกันกินดิชามเบลอเบลาเนี่ย
กินหลายคนอร่อยกว่านะ
อุ๊ยเดี๋ยวทางนั้นเอาเฮ้ยภาพซ่าอีกแล้ว
ตรงไปอ้อมตรงไป
กลายเป็นทีวีจอขาวดำเลย
ชนตายแล้วจะบอก
ข้างหน้าข้างหน้าพี่เคน
ไหนไหนมีใครขโมยอีกอ่ะ
อุ๊ย บันบันกำลังซอยอยู่เลยบันบันขอกินเลยนะ
เฮ้ยไปแล้วโอ้ยรอช้าอยู่ใหญ่
ไม่ขอแล้วงานนี้เอาไปเลยโอ้โอ้โอ้หน้าจอขาวดำอีกแล้ว
เฮ้ยมีเจ้าเป็ดน้อยด้วย
ไปไม่ถูกทางเอ้ยนี่ไงพี่เคนเอ้ยเจ้าแมงกะพรุนขอเลยนะ
เอ้ยตามมาแล้วอ้อมโอ้โหเต็มเลย
ได้4 จานละอิ่มแน่งานนี้งานนี้อิ่มแปร่แน่
ไม่น่ารอดนะ ไม่อิ่มก็ไม่รู้ว่าไงแล้วเนี่ย
อุ้ย safe zone อยู่ไหน safe zone อยู่ไหน
นู่นอยู่ฝั่งนู้น
มันจะทันไหมเนี่ย
โอ้โหไม่น่ารอดนะ
ตามมาจะทันอยู่แล้วโอ้โอ้โอ้
โอ้โหติดอีก
เลี้ยวก่อนเลี้ยวก่อน
โอ้มันแซงแล้วมันจะแซงแล้วอีกนิดเดียวอ้าวจะถึงแล้วจะถึงแล้วอ้าวไปซะแล้ว
โอ้ทันแน่เลยไม่ทันแล้วเฮ้อ ไปไม่ถึงฝั่งฝัน
มาแล้วโดแล้วเรียบร้อย
ไม่เป็นไรรูทใหม่ก็ได้
โอ้โหเต็มเลย
นั่นเขาทำอะไรกันสองคนนั่นเขา featuring รวมร่างกันเหรอ
เอาเฮ้ยถ้าทำอะไรกันนะครับติดบั๊กอ่ะ
อ๋อแบบว่าเบียดกันเดินนะแย่งกันเดินเอ้า
นั่นไงอ้าวนั่นไงเรียบร้อย
เอ้ยอย่างงี้ก็ลูดเลยดิ <laughs> เป็นโจร
อย่างนี้ก็เหมาอ่ะดิ
<laughs> นี่ได้3 จานเลยนะ
โอ้โหรวยเลยนะแบบนี้
วิ่งให้มันเร็วๆเลยเด้เดี๋ยวเอ้ยวิ่งไม่ทันใช่ไหม
กินเยอะระวังเส้นออกจมูกนะ
ยังไม่ได้กินเลยแค่ถือไว้เฉยๆจัมเบ้อจอนขอชิมหน่อยนะโอ้ยเรารู้ว่านายอิ่มแล้ว
โอ้โหดูดิเขาเครียดกันใหญ่เลยอ่ะอ้อมขโมยของกินเขาเนี่ย
มันยกขยงมาแล้วนะยกขยงกันมาทั้งกวนเลยอ่ะมา the gang the gang เข้าบ้านกันแล้ว
ถึงแล้วอ้อมถึงแล้วถึงแล้ว
เอ้ยเข้าโรงเรียนก่อน
เย้เชียว
เอ้ยจังให้ก็จับไม่ทันหรอกนะวิบันบันฉันรู้นะว่านายอิ่มแล้วอ่ะขอกินมั่งดิ
เขายังไม่อิ่มเลยอ้อมเดี๋ยวอย่าทำอย่างนั้น
ของแพงเลยนะเนี่ยขอกินหน่อยดิ <laughs> โอเคอย่าไปแกล้งบันบันคือเยอะเลยปล่อยให้เขากินข้าวไปก่อนนะ
เฮ้ยดูเขากินสิโอ้ยน่ากินจุง
เฮ้ยนี่ศพใครเนี่ย
อ๋อเฮ้ย <laughs> เพื่อนเราอ่ะ
ตายมาหลายปีแล้วท่าทางอะนะอุ้ย
ขอกินด้วยเด้
นี่ใช้หนวดหยิบเหรอทำไมมีลูกตาหลายตาจังเลยอะ
แบ่งไหนดีแบ่งไหนดี
อุ้ยสีส้มส้มนะเราน่ะ
โอ้ยน่ากินจุงเบย
นั่นไงเจอเป้าหมายใหม่แล้วโอ้โหยกขยงกันวิ่งเข้ามามีสีอะไรบ้างเนี่ยสีเหลืองสีเขียว
มีเจ้ากรีนด้วยนะ
เวอร์ชัน nightmare นี่นะ
โอ้โหเวอร์ชันโหดนะ
<laughs> เวอร์ชันโมโหหิว
ลิ้นห้อยเลยดูดิ
เจ้า pink
โอ้โห
ทำไมเจ้า pink ตัวมีหนามด้วยอ่ะ
น่ากลัวอ้อมอุ้ยสยองอ่ะ
เฮ้ยต้องขอลองหน่อยแล้วมันอร่อยสักแค่ไหนอ่ะ
ตัวอะไรอะเนี่ยโอ้โหดูดิมันโกรธใหญ่แล้ว
อุ้ยมันอร่อยจริงๆด้วยนะมันถึงได้กินกันไม่หยุดอย่างเงี้ยเจ้า green ไอ้เจ้า blue blue green <laughs> เอ้ยเอ้ยเอ้ยตามมาแล้วตามมาแล้วเข้าบ้านกันดีกว่า
ไปเร็วไปเร็ว
เข้าบ้านไปกินสปาเกตตี้กันนะนั่นน่ะเราเห็นเป้าหมายใหม่โอ้เจ้า green กำลังกินอย่างมุมมามใหญ่เลยอ่ะท่าทางจะอร่อยนะ
เมนูนี้ฮิตจุงเบยใครๆก็ชอบกินสปาเกตตี้นะ
ไม่กินอย่างอื่นบ้างเหรออย่างเช่นส้มตำปลาร้าอะไรประมาณเนี้ย
หน้าเดโอ้โหแซ่บเลยนะใส่หอยดองด้วยได้ป่ะ
ลาบปลาดุกก็ได้นะ
ใส่ปูม้าด้วยนะ
ชเวฟขาหมูย่างก็อร่อยนะไปแล้วไปแล้วไม่ทันแล้ววันหลังกินอย่างอื่นบ้างดี breakfast อะไรอย่างเงี้ย <laughs> โอ้ย
ระวังข้างหลังอ้อมมันตามมาแล้ววิ่งไกลมากไกลมาก
นี่ก็วิ่งกันฝุ่นตลบแล้วนะ
ต้องเร็วกว่านี้
โอ้ยนี่ไม่ทันปาดหน้าเค้ก
ไปเร็วไปเร็ว
ต้องไปก่อนแล้วจังหวะนี้เดี๋ยวจะไม่รอดนะ
โอ้ยสยอง เราจะโดนกินซะเองไหมเนี่ย
เฮ้ยเจ้า red เจ้า red เฮ้ยมาแล้วมาแล้วทำไงดี
ไกลมากไกลสุดๆเลย
โอ้ยเฮ้ยต้องวิ่งแบบรถเลี้ยวเคี้ยวคดโอ้ย
ตัวเย่แน่นอนบอกเลย
ภาพจอขาวดำอีกแล้วมองไม่เห็นทางแล้ว
ตัวเย่แล้วจะบอกนะ
นั่นไงนั่นไงเจอแล้ว safe zone เข้ากันแล้วจ้า
อีกนิดเดียวเย้ โอ้โหไม่น่าเชื่อนึกว่าจะไม่รอดนะ
โอ้ยตอนกลางคืนมันก็มองไม่ค่อยจะเห็นนะเนาะดูดิวิ่งไล่ตอนเพื่อนเราใหญ่เลยเพื่อนเราก็ลากไปลากมา
อ๋อหอมาเป็นเด็กแก๊งเลย <laughs> เยอะเกิน
ไอ้เจ้าสีม่วง เราไปแย่งเจ้าสีม่วงกินดีมากเจ้าเป็ด yellow อุ้ยเวอร์ชันพังเลยนะเนี่ย
อ้าวเฮ้ย
โอ้โหโกดเยเลยกระพือปีกโกดเยเลย
<laughs> เนี่ยละอ้าวเขาจะบินแล้ว
เรามาขโมยข้าวมาเลยโกดแล้วอย่าเลยอะดูดิดูดิเหมือนชิก้าเลยอะดูท่ามันดิมันพังมากเลยอะ
ไปเร็วไปเร็ว ไม่รู้หิวมาจากไหนกันนะเนี่ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้จะทันแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยใกล้แล้วใกล้มากใกล้มากอ้อม
อุ้ยอุ้ยวิ่งไวเหรอ
เร็วเข้าเร็วเข้า
หรือเราวิ่งช้าลงเนี่ย
เฮ้ยแต่ละตัวน่าจะมีคนละ skill นะ
อุ้ยทำไงดีอะไม่ทันแล้วอ่ะ
อีกนิดเดียวทนไว้
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
นิดเดียวถึงแล้วอ้าวไปซะแล้วตรงประตูเลย
โอ้ยไม่ทัน ติดประตู
<laughs> อิกาโดสิครับ
พี่เคนปาดหน้าเค้ก
<laughs> เหมาเลย
อ๋อหน่อยมาชนอะไรตรงประตูตรงนี้เนี่ย
ขอบคุณนะอุตส่าห์มาส่งให้
อุ้ยเจ้าเรดเจ้าเรดข้างหน้ามีเป้าหมายใหม่ให้ขโมยต่อ
ไหนไหนคนไหนอ่ะ
ตรงนี้ตรงนี้นี่โอ้โห nightmare ซะด้วยเจ้า Blue Nightmare
โอ้โห ยังหลอนนะดูดิมีกี่ขากันเนี่ย
ไม่รู้แต่ที่แน่นะสปาเกตตี้มาแล้ว
อุ้ยอย่าเผลอโดนจับได้นะอ้อมตุ้ยเย่เลยนะ
เอาไปเก็บกันไปเก็บกันเอาไปตุนเสบียงกัน
เย้เช้าแล้ว
มาดิมาดิมาดิเดี๋ยวไม่ทันละเซ่
ยังจะไปล่อหลอดเขาอีก <laughs> เพี้ยงขอให้ตุยให้ได้เลย
ไม่ทันละเซ่ โอ้ยข้างหน้ายังไม่ได้ของเจ้าสีม่วงเลยอ่ะโอ้โห
โอ้โหมาเป็นแก๊งเลย
จะไปไหนกันเนี่ย โอ้โหวิ่งหน้ากระดานตอนลึกมาด้วย
เหมาหมดแมปเลยทีเดียว
จะไปไหนกันเหรอ
ไปด้วยดิ
เอ้ยเจ้า red เจ้า green เจ้า blue เอ้ยเจ้าสีม่วง
เขากำลังตามบุฟเฟ่กันเหรอ
เจ้า pink
อ้าวมีคนติดกับดักด้วย
ดูดิ เจ้าสีม่วงติดกับดักด้วยเหรอไม่น่ารอดนะเนี่ยคนนั้นน่ะ
โอ้ยเห็นแล้วหิวเลยนายขอกินสปาเกตตี้ได้ดิอ้าวเรียบร้อยเลย
เพื่อนเราไม่น่ารอดแต่เขาเอาไง รอปาดหน้าเค้กกันนี่ไง
นี่ต้องเหมาเลยอ้าว
เนี่ยเป็นแถวเลยเห็นเปล่า
เหมาเลยเหมาเลยอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวอย่ามาตันทางกันโอ้เฮ้ย
มาดีเลยไปเอาคือ
นั่นไงเรียบร้อยเลย
โอ้โห มึงไม่กินไม่ทันแล้ว
ถ้างั้นเหมาแล้วนะครับ
เหมาเลยพี่เคนเหมาไปเลย
เหมาเลยเหมาให้เกลี้ยงเลย
อย่าไปแย่งน้องเลยไปดูน้องหน่อยดิโอ้โหเจ้าสีม่วงไหนนี่กินมุมมามจังเลยเนี่ยแบ่งกันบ้างดิ
โอ้โหดูมือเขาดีวิน่ากลัว
นายหิวโหยมาจากไหนเนี่ยเราก็หิวเหมือนกันมาดิมาดิไอ้เจ้าสีม่วงไอ้เจ้าสีม่วงมันวิ่งช้าเหรอดูดิ
เล่นเสร็จต้องทำสปาเกตตี้กินแล้วมั้งเนี่ย
เอาอีกตัวละกันเจ้า yellow
โอ้โหไม่น่ารอดนะอ้อมไกลมากไกลสุดๆเลย
เจ้า orange เจ้าสีส้มโอ้โห
หันมามองข้างหลังนี่
กินแล้วกระดิกหางด้วยว่าไม่ทันเถอะ
<laughs> เรียบร้อยตุ้ย
ไม่น่าโลภมากเลย เรามาต่อกันอีกแบบนึงดีกว่าแบบนี้เขาบอกมันมีบอสน่ะบอสเจ้าหมูยักษ์อ่ะ
นั่นมันตัวอะไรอะอ้อมโอ้โหเดอะฮักก็เปล่า
มันเหมือนกับว่ามันเป็นบ๊อบเลยอ่ะเป็นบอสน่ะเอ้ยดูดิ
น่าเกลียดอ่ะ
ยังกับหมูฮอกกินน่ะ
ตัวอะไรก็ไม่รู้ว่าดูดิมีเขี้ยวด้วย
วิ่ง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 สีขาโอ้โหเราดูท่าวิ่งของเราดิอันนี้จะวิ่งหรือว่าจะโยกก็ไม่รู้โยกซ้ายโยกขวาคือเอา
อ้าวเฮ้ย
ทำไมหน้าทิ่มอ่ะโดน damage เหรอ
มันมี skill หมูดิ
อ๋อหมูพี่เคนนี่บ้านของป้าป้าพิกเหรอ
เฮ้ยรถใครอ่ะ
นี่รถของป้าป้าพิกเอ้ยเหมือนในของเล่นเลยอ่ะของเล่นป้าป้าพิกอ่ะมีรถเหมือนในการ์ตูนเลยอ่ะ
เฮ้ยขับได้จริงๆด้วย นั่งด้วยดินั่งด้วยดิ
ถ้ามันชนแล้วมันพังได้ด้วยนะ
ไปด้วยไปด้วยไปกันเลยยาฮูดิฟเลย
ไปแล้วไปแล้วนั่งเลยนั่งเลยเดี๋ยวพาเที่ยว
ยกล้อไปเลยอ้อม
น่อรถทำไมไม่มีกระบังข้างบนด้วยหรอ
เดี๋ยวมันจะหยิบเราไปกินจากข้างบนไง
รถเปิดประทุนเหรอ โอ้ เอ้ารถพัง
อ้าวเฮ้ยอ้อมขังไงเนี่ยโอ้พังเลย
พี่เคน รถมันชนแล้วมันพังอะดูดิ
โอ้โหดูควันดิควันขึ้นแล้ว
โอ้รถใช้ไม่ได้แล้ว
<laughs> น่าเศร้าจุงเบย
เดี๋ยวเรามันรีใหม่กันนะไอ้เจ้าหมูนี่มันตันทางเราอะ
เฮ้ยหรือมันเฝ้าสมบัติอยู่อะอ้อม
อุ้ยเข้าได้เข้าได้โอ้ทำไมบ้านรกแบบเนี้ย
มันอยากกินเรามากเลยดูดิ
อุ้ยอย่าเพิ่งอยากกินดิเอ้ยฉันไม่ใช่สปาเกตตี้นะเออคือ
อ้าวเฮ้ย
เอาเอ้ย
หลับสเบยเลยทีเดียวออกมาเป็นหัวเลย
ไอ้ขาเข้าเข้าได้แต่ขาออกนี่เละเลยนะ <laughs> มันต้องมีครอบครัวน้องป้าป้าพริกอยู่ดิเอ้ยไปทำงานดีกว่ามันต้องมีครอบครัวของคุณหมูดิ
มันยังไม่เกิดมั้ง
เราเล่นกับเขาก่อนก็ได้นี่
นั่นไงลุยเลยอ้อมยิงเลย
ปัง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 
นี่ต้องลุมนี่ต้องลุมอ้าวเรียบร้อยอ้าวเฮ้ย
ไงล่ะ เดี๋ยวไอ้ตุยเย่ไปแล้วหุย
งานงอกแล้วไหมล่ะ
กลางคืนเขาบอกว่าห้ามขโมยอาหารของป้าป้าพริกนะ
โอ้โหมาเป็นแก๊งเลยดูดิ
ขับรถไปดูดิเอ้ยน่ารักจะลูกหมู
เอาตรงไหนมาบอกว่าน่ารัก <laughs> น่าเกลียดจุงเบย
หมูติดเชื้อด้วย วายอยากกินเลยเดี๋ยวเขากินแทนนะตัวเอง
ยังจะไปแย่งเขากินอีกเหรอ
เราก็หิวโหยเหมือนกันเพื่อความอยู่รอดเราต้องแย่งเขากินนะเข้าใจป่ะไปทางไหนนี่มันเขาวงกตแต่เนี่ยนี่คือ lucky block เหรอ
ตายแน่เลยอ้อมบอกเลย
โอ้ไม่ใช่แล้ว โอ้โหเนี่ยมีกี่แขนกี่ขาเนี่ย
ไหนตัวอะไรอ่ะ
โอ้โหเหมือนเป็นแมงมุมหมูเลยอ่ะโอ้น่ากลัว spider pig เหรอ
โอ้ยตัวอะไรอ่ะว้าน่ากลัวจุง
มันมาแล้วมันมาแล้ว อ๋อแม่หมู mama pig โอ้โหแล้ว Peppa Pig อยู่ไหนเออ
มันตามมาแล้วอ้อมไม่ทันแล้วอ้าว
มันเข้ามาในบ้านด้วยเหรอ
เฮ้ยมันเข้า safe zone ด้วย
เอ้า เฮ้ยมันเข้า safe zone เลยอ๋อเป็นบ้านของหมูเขาบ้านของเขาอะเนาะดูสิคุณพ่อหมู
อย่างนี้ก็ได้เหรอ
ป้าป้าพริกดูป้าป้าพริกดิอุ้ยคุณแม่หมู mama pig ดูเขี้ยวดิ
คาวาอี้สุดๆเลย
นี่ป้าแมงมุม
โอ้โหตัวนี้ยังหลอนเลยอ้าวดีน่ากลัว
อุ้ยน่ากลัวดูนี่สยิมกึ๋ยอ่ะ
เห็นแล้วขนลุกอ่ะ
นี่คนนี้คนนี้เห็นแล้วมันอยากขโมยนะ
นี่ยังจะไปขโมยของเขากินอยู่เหรอเนี่ย
ก็เห็นมันน่ากินจังเลยอ่ะก็เลยลองขโมยดูอ่ะ
เฮ้ยฝั่งนู้นมีบ้านใครอ่ะหรือว่าเราจะไปแอบที่นั่นดีไหม
อุ้ย บ้านของนี่เลยบ้านป้าป้าพริก
อ้าวบ้านคุณตาคุณยายเหรอ
ใช่บ้านของคุณตาคุณยายน้องหมู
โอ้โหงานงอกแล้วไหมล่ะ
โอ้ยเอาไปแล้วคุณตาอ๋อขอยืมเลยนะคุณปู่ขอยืมเลยคุณปู่
เฮ้ยอ้อม มันตามขึ้นมากันใหญ่แล้ว
เอ้าขึ้นมาได้ด้วยเหรอ
เนี่ยมันกระดึบกระดึบอยู่ดูดิ
ตายแล้วเราไปไหนดีล่ะเนี่ย
โอ้ไม่ <laughs> โดนขังแล้ว
โอ้มันน่ารอด <laughs> น่าจะตุยเย่ในห้องนี้นี่แหละ
ลงไปไม่ได้นะ แย่แล้วอ้าวเราต้องการผู้เสียสละนั่นไงมาแล้ว
อ๋อมันขึ้นมาแล้วคือ
เรียบร้อยเลยทีเดียว
โอ้โหมือเท้านี่หนักจุงก็โอเคค่ะวันนี้นะคะเราก็เล่นแกล้งขโมยอาหารเจ้าพวกมาสคอตในโรงเรียนอนุบาล Garten of Banban ไว้แค่นี้กันเนาะถ้าชอบแล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจทุกคนอย่าเล่นเกม Roblox กันไปนะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปก่อนแล้วจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย